ก็มีการฝาก ทำโพลสำรวจจาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
สิ่งที่เขาดำเนินการอยู่และมีการเคลื่อนไหวณปัจจุบันเป็นหลักที่เรียกว่าทางวิชาการนะเรียกว่าการปลูกฝังทางความคิดเพื่อเข้าสู่กระบวนการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จากนั้นก็ออกมาชุมนุมโดยสงบการประท้วงก่อการจลาจลและสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการก่อการร้าย นะครับเข้าสู่สงครามในที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกลูกหลานนะครับเรื่องการกระทำความผิดแต่ละคดีไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคลนะครับและผมยืนยัน ฟันธงเลยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอนคนที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีสองทางไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นร้อนๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับม็อบฮะที่ออกมาเคลื่อนไหว นะครับขวางขบวนเสด็จนะครับก่อกวนขบวนเสด็จไปทำโพลนะครับบอกว่าต้องการให้มีขบวนเสด็จหรือไม่นะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าสุดท้ายปลายทางถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมแน่นอน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นล่าสุดตอนนี้ถูกถอนการประกันตัวและก็ขู่นะครับแล้วก็บอกว่าทำการอดอาหาร นะครับเพื่อทำการประท้วงที่ศาลไม่ให้มีการประกันตัว
ก็มีการฝาก ทำโพลสำรวจจาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ผู้คนมากมายครับในขณะนี้
ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง เด็กและเยาวชนร่วมม็อบที่มีลักษณะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เรียนนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เนื่องด้วยขณะนี้ยังมีพวกที่ก่อความไม่สงบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงออกมาปลุกปั่นก่อกวน ป่วนขบวนเสด็จ และในพระราชพิธีต่างๆโดยใช้เยาวชนอายุระหว่าง สิบสาม ปีถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ ออกมาเป็นด่านหน้า หรือเป็นแนวปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดังจะเห็นได้จากเหตุการณ์การจัดชุมนุมหรือม็อบตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร และล่าสุด เหตุการณ์การชุมนุมม็อบเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ามังกรปฏิวัติ ซึ่งก็มีเยาวชนอายุ สิบสาม ปีรวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการไลฟ์สดต่างๆตามคลิป และจะเห็นได้ว่า มีเด็กและเยาวชนถูกควบคุมตัว ทางประสบนิกรปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความคลางแคลงใจและสงสัยว่า เด็กเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเหล่านี้ จะถูกหลอกใช้หรือถูกชักจูงให้ออกมาร่วมชุมนุม ในม็อบที่มีความชัดเจนทางด้านการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งเป็นที่น่าเป็นห่วงและเป็นกังวลต่ออนาคตของชาติว่าจะถูกปลูกฝังทางความคิด ไปในทางที่ผิดผิด ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เพื่อไม่ให้เด็กเหล่านี้ถูกหลอกใช้ให้โดนคดี ทางกระทรวงได้จัดเจ้าหน้าที่ออกไปสอดส่องตรวจสอบและติดตามดูสถานะทางครอบครัวความเป็นอยู่ของเด็กๆเหล่านี้หรือไม่ เด็กเหล่านี้ได้รับการศึกษาตามที่เด็กสมควรจะได้รับการศึกษาเล่าเรียนหรือไม่ จึงนำเรียนเรื่องนี้แก่นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้พิจารณาถึงเรื่องดังกล่าว และรวมไปถึงดำเนินการจัดการกับปัญหาเหล่านี้โดยเร็ว ขอให้นำเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน เพราะเด็กคือเยาวชนของชาติที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าต่อไป ทั้งนี้ ข่ายทีมประสบนิกรปกป้องสถาบันขอชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจ เพื่อปกป้องเข้าสกัดยับยั้งเหตุการณ์ในกรณีเข้าระงับเหตุอันจะเกิดขึ้นได้ในวันเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งนี้ยังมียนะเอ้ยนัยยะสำคัญที่เป็นประจักษ์แล้วว่า กระทรวงพม.ห่วงใยต่อสวัสดิการของเด็กและเยาวชน ปกป้องป้องกันเด็กและเยาวชน อันอาจจะก่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นได้ เครือข่ายทีมประสบนิกรปกป้องสถาบัน ขอให้กระทรวงพม.ปฏิบัติภารกิจเช่นดังกรณีที่กล่าวมาอย่างต่อเนื่องตลอดไป จึงเรียนมาเพื่อทราบและโปรดพิจารณาดำเนินการ ลงชื่อนายอานนท์ปิ่นแก้วแกนนำกลุ่มสปปส ตัวแทนในนามเครือข่ายทีมประสบนิกรปกป้องสถาบัน ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอ
อันนี้คือจะมอบไหมคะหรือว่า
ให้พี่ให้ให้พี่พี่หนิงนำมอบดีกว่าครับ
เป็น อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับอันนี้เป็นตัวอ่าน
คือชื่อพี่เป็นคนลงนาม
แป๊บนึงนะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นการเคลื่อนไหวของพวกเขาที่ผ่านมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ก็ มีรายงานบอกว่าตะวันนะหรือทานตะวัน นักกิจกรรมอิสระจริงๆไม่ใช่นักกิจกรรมมานักเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันเลยนะฮะกับพวกล้มเจ้าวัย ยี่สิบ ปีประกาศอดอาหารในเรือนจำถูก ศาลอาญาเพิกถอนประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเข้าเยี่ยมเรือนจำยืนยันว่าตะวันได้เริ่มอดอาหารวันที่สอง หลังจากถูกคุมตัวไปยังทัณฑสถานกลางกรุงเทพ นะครับ แล้วก็ทนายความบอกว่านะครับ ประกาศอดอาหารในเรือนจำนะครับหลังจากมีคำสั่งศาลเพิกถอนนะครับการประกันตัวของตะวันตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากถูกกล่าวหาไลฟ์สด ก่อนมีขบวนเสด็จบริเวณตรงข้าม องค์การสหประชาชาตินะครับณ ถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมระบุว่าการเข้าร่วมขบวนเสด็จ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมามีจุดประสงค์สร้างความวุ่นวายแก่บ้านเมือง และโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ซ้ำเป็นการกระทำ ในลักษณะเดียวกับที่ถูกกล่าวหาในคดีจึงถอนคำสั่งอนุญาตให้มีการประกันตัวสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ห้า เมษายน หลังจากศาลมีคำสั่งถอนการประกันตัวถูกคุมตัวไปเรือนจำกลางพิษณุ เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพทันที นะครับแล้วก็อานนท์นำพาก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าล่าสุดทนายความไปเยี่ยมที่เรือนจำตะวันประกาศอดอาหารซึ่งปรากฏว่าเพจเจ๊จุกนะฮะก็มีการบอกว่าอดอาหารอะไรมีการแชร์สลิปมีการสั่งอาหารไปทายด้วยทานด้วย นะครับในขณะที่สชอนะครับจัดหนักนะแกนนำทั้งสามนิ้วนะยังมีอีกหลายคนทยอยเข้าคุกทานตามตะวัน นะครับเพจ เฟซบุ๊ก ช่วยเหลือ นะฮะกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดหรือบูลลี่นะครับ ทางสังคมออนไลน์หรือสชอเนี่ยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขออภัย สิบเก้า เมษายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา กลุ่มประสบนิกรปกป้องสถาบันเข้ายื่นจดหมายต่อผบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการเอาผิดกับผู้ล่วงละเมิด สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจ้วงจาบจ้วง พระมหากษัตริย์พระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ฐานมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก เพราะนับวันจะมีผู้กระทำผิด มากขึ้นจนผิดปกติ นะครับแล้วก็ ในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมากลุ่มประสงค์นิกรปกป้องสถาบันยื่นหนังสือถึงผบ.กองทัพไทย เรียกร้องให้ทหารออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับประชาชน นะครับตำรวจทหารต้องร่วมมือกันในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับตราบใดฝ่ายหนึ่งกระทำโดยเพียงลำพังไม่ได้ นะครับเพจสชอยังได้โพสต์ว่านะครับศาลอาญารัชดามีคำสั่งเพิกถอนประกันตัวทานตะวันนะครับแกนนำทะลุวัง จับส่งเรือนจำแล้วคาดว่าคนอื่นจะทยอยนะครับ ถอนประกันตัวอีกตามมานะครับและก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่เมื่อวานนี้ ไปยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.วันนี้ศาลได้ถอนการประกันตัวนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์และทราบว่าตอนนี้มีการถอนประกันอีกหลายคนเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้นะครับไปไปมามาอย่างที่มีการนำคลิปมานำเสนอเนี่ย นะโพที่บอกโอ้โหมีเยอะมากต่อต้านขบวนเสด็จไปไปมาก็เบื้องหลังก็นั่งแปะกันเอง นะครับและประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของทานตะวันเนี่ยนะหรือตะวันเนี่ยไม่ใช่เป็นกรณีแรก ทำผิดในหลายคดีทำคดีซ้ำๆในลักษณะเดียวกัน ศาลให้โอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับในการประกันตัวออกมาสู้คดีแต่ว่าออกมาปุ๊บก็กระทำความผิดซ้ำๆนะครับบุกเข้าไปในขบวนเสด็จนะไลฟ์สด ก็เป็นที่มาของการถอนการประกันตัว นะครับอย่างเป็นทางการล่าสุดนะก็แกนนำนะฝั่งก้าวไกลโลมเนี่ยก็ออกมาบอกว่านะครับการที่มีการถอนประกันตัวเนี่ยนะฮะจะเขาจะมีการเปิดเผยรายชื่อผู้พิพากษานะก่อนหน้านี้ก็มี ผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองซึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้สมัครของพรรคเขาเนี่ยนะฮะเปิดเผยรายชื่อผู้พิพากษาทำไมเปิดรายชื่อผู้พิพากษาไม่ได้ นะครับ เพราะว่าประชาชนก็สามารถตรวจสอบศาลได้นะฮะจริงๆศาลก็มองว่าเป็นเรื่องของการคุกคามนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยใครที่โดนก็ว่าไปตามคดีก็ต้องสู้กันไปใครจะรอดไม่รอดก็ว่ากันไปแต่หลักของมันเนี่ย มีอยู่ว่าการกระทำลักษณะดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับคนกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวก็จะมีแนวคิดเป็นสองแนวทางหนึ่งนะครับเรื่องต้องการเปลี่ยนแปลงให้เป็นคอมมิวนิสต์ สองต้องการเปลี่ยนแปลงให้เป็น democracy หรือประชาธิปไตยโดย ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นสำคัญ สิ่งที่เขาดำเนินการอยู่และมีการเคลื่อนไหวณปัจจุบันเป็นหลักที่เรียกว่าทางวิชาการนะเรียกว่าการปลูกฝังทางความคิดเพื่อเข้าสู่กระบวนการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จากนั้นก็ออกมาชุมนุมโดยสงบการประท้วงก่อการจลาจลและสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการก่อการร้าย นะครับเข้าสู่สงครามในที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกลูกหลานนะครับเรื่องการกระทำความผิดแต่ละคดีไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคลนะครับและผมยืนยัน ฟันธงเลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอนคนที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีสองทางไม่หนีก็ติดคุกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความใจฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสี ยงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา